มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงรายได้เข้าไปดำเนินโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการตำบลสันกลาง ซึ่งตำบลสันกลางเป็นตำบลขนาดใหญ่มีประชากรราว 6,800 คนอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยประชากรทั้งหมดของตำบลสันกลาง90%ประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรมโดยเฉพาะอาชีพการเลี้ยงปลานิลซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงปลานิลขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายและถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ในพื้นที่ภาคเหนือโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลได้เข้าไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในตำบลโดยกิจกรรมโครงการ U2T ตำบลสันกลางเข้าไปดำเนินการประกอบด้วยกิจกรรมการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานในตำบลทั้งข้อมูลทางด้านสุขภาพด้านความเป็นอยู่ด้านการศึกษาด้านรายได้และการเข้าถึงบริการเพื่อจัดทำข้อมูลตำบลโปรไฟล์ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลสันกลางนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคตนอกจากนี้ยังได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลทางด้านโควิดข้อมูลสถานการณ์ทางด้านโควิดติดตามความคืบหน้าและทำกิจกรรมเพื่อการรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่ตำบลสันกลาง
จากการดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชนในการพัฒนาการเลี้ยงปลานิลโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เราได้มีการสอนการทำหัวเติมอากาศที่มีราคาถูกใช้งานง่ายและสามารถหาซื้อได้ตามพื้นที่ของเรา และสอนการวัดค่าความเป็นพิษในน้ำเพื่อประเมินความเสี่ยงและบริหารจัดการเพื่อลดความสูญเสียเนื่องจากปลานอกน้ำ
กิจกรรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเนื้อปลานิลสด เพื่อเพิ่มมูลค่าทางการตลาด เป็นการสอนการออกแบบผลิตภัณฑ์ โดยชุมชนมีส่วนร่วม เมื่อได้ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็ทำการออกแบบตราสินค้า การสร้างสรรค์บรรจุภัณฑ์และการเพิ่มช่องทางการตลาดแบบออนไลน์ เพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคในปัจจุบัน อีกทั้งชุมชนก็มีรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานทางด้านช่างครับของตำบลสันกลางก็ผมรับผิดชอบอยู่ทั้งหมด 3 ช่างด้วยกันนะครับช่างแรกคือเรื่องของ ช่างติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารนะครับเป็นเรื่องของการเดินระบบไฟในฟาร์มความปลอดภัยในฟาร์มนะครับแล้วก็การประยุกต์ใช้นะครับเรื่องของการทำระบบอัตโนมัติ ในส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของช่างซ่อมเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตรนะครับก็จะเน้นเรื่องของการซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับแล้วก็เครื่องยนต์เล็กที่ใช้ในการเกษตรก็เน้นเป็นเรื่องของการปฏิบัตินะครับแล้วก็ช่างสุดท้ายก็เป็นช่างเชื่อมนะครับก็จะเน้นเรื่องทักษะในการเชื่อมเพื่อจะซ่อมสร้างนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในฟาร์มต่างๆนะก็เป็นเรื่องของการทำชั้นเก็บของทำฐานวางต่างๆนะครับแล้วก็ทำโรงเรือนก็มีประมาณ3ช่างที่ทำในตำบลสันกลางครับ
การบัญชีการเงินนะคะก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะนำพาให้สถาบันหรือองค์กรนั้นๆไปสู่ความยั่งยืนได้ค่ะเราเลยมีการจัดโครงการอบรมถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการรับจ่ายการวางแผนทางการเงินและการออมให้กับครัวเรือนอีกทั้งยังมีการจัดทำบัญชีต้นทุนการเลี้ยงปลานิลเพื่อเป็นแนวทางในการลดต้นทุนให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลอีกด้วยค่ะ
จากโครงการเข้ามาพอดีเลยนะครับ ก็เป็นโอกาสที่เรากำลังจะพัฒนานวัตกรรมในเรื่องที่ เราจะช่วยเหลือนะครับ ในเรื่องของการลดความเสียหายนะครับ ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมที่เรา เน้นการช่วยเหลือนะครับ ของเกษตรกรที่ ประสบปัญหาในเรื่องของการเลี้ยงปลาในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการ เรื่องปลานอกน้ำซึ่งเป็นปัญหาใหญ่นะครับและส่งผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงปลานิลในตำบลของเรานะครับ
ในส่วนความรู้สึกของผมครับที่ได้เห็นคณะอาจารย์ และก็น้องๆที่ทำร่วมกันเนี้ยตั้งแต่ทำงานระดับที่ว่าปฏิบัตินะถึงลงในน้ำแล้วก็มีการผลิตอุปกรณ์จนถึงการนำเสนอจะเป็นการนำเสนอที่สมบูรณ์ก็บ่งบอกถึงว่าความร่วมมือทุกๆด้านและก็ความพร้อมด้วยหลายสิ่งหลายอย่างที่ประกอบกันครับแล้วก็โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทางคณะอาจารย์และก็ทางน้องๆU2Tครับก็เป็นกำลังหนึ่งนะที่ช่วยผมได้ลงไปกู้ชีพปลานะครับทุกๆครั้งได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี
ทีมงาน U2T ตำบลสันกลางขอขอบคุณความร่วมมือจากทุกภาคส่วนคณาจารย์ผู้ดำเนินงานทีมงานผู้รับจ้างสมาชิกในชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะแล้วก็หน่วยงานสนับสนุนนะคะทุกภาคส่วนที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะผลจากการดำเนินงานและความร่วมมือนะคะส่งผลให้เราได้รับรางวัลนะคะจากการเข้าร่วมแข่งขันโครงการ U2T National Hackathon ปี 2021 นะคะจากจำนวนผู้เข้าแข่งขันทั้งสิ้น 965 ทีมนะคะเราได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันก็ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จนะคะของทีมงาน U2T ตำบลสันกลางค่ะ